ยก
ให้รางวัลให้รางวัล
คุณพ่อกับคุณแม่ทำงานนะคะ ซ้อมหนักทุกวันค่ะ แต่ก็โทรมาส่งกำลังใจให้ลูกๆตลอดค่ะ
จากเชียงใหม่ฮอดเที่ยงพอสิไล่ออกจากโรงแรมเนาะแม่คือคือมื้อสิมื้อเวลาตาสินอนก็ไปนอนละ คืนเนี่ยบ้านออกจากเชียงใหม่มาฮอด อุตรดิตถ์
มันหยังแสง
เมื่อคืนฝันเห็นสอง
วาง
โอ้เออมันคือเราก็ว่าวังสินะ
อืม
ฟังฟัง
จำบ่ได้
เราบอกแต่ว่าฝันเห็นแต่สอแล้วอ่ะ
ว่าฝันเห็น เออ มันนั่นยังเมื่อคืนมันกระลาดลูกขึ้นมันยัง
แสดงว่าฝันมันทุกคนเลยฝันอย่างมันขึ้นเขาบอกมันกับฝันไป เขาก็ฝันนี่
ฝันว่าไง
ไปก้นกี่ปอม ไปก้นกี่ปอม
<laughs> ถ้านี่ไปหาแนวกินล่ะ
กี่ปอมไม่ยังมาเลิกแต่ว่าสั่นหูน่ะ
บ่ฝันค่ะ
เจ้า
รับดีเป็นตะไน ลูก
บ่บ่บ่เคยฝันเด้บ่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 ฝันห้องมีฝันเมื่อคืนนี่ฝันเห็นสองเมื่อคืนนี่
ถึงเราอยู่ว่าเปิดผมนอนบ่ฝัน
หัวกันมันกับหัวกันนอนวังตีหนึ่งกลัวาๆนี่เนาะ เพราะว่าหมอเขาม่าน ตรวจวัดไข้เด็กหน่อย
เขาเขามาเราข่อยเจ้าว่าให้นอนอยู่
อืม
เจ้ายังลืมอ่ะนั่นอยู่ป้านอนเดือดเสร็จ
เมื่อคืนนี่เมื่อคืนเพิ่นอยากนอนเนาะเมื่อคืนพ่นก็บ่ให้เนาะ
เอาหูแม่คืนข่อยยังมีแต่นอนอยู่น้ำหลาน บัดตื้นมาเจ้าหูมาหูแม่เอ้า เสือพื้นนี่บอก มาไปมามันไม่มีนอนเรื่องกันสลับกันนอนได้ไหม
สลับกันบ่แม่นหลานหลานหลานให้
หลานตื่น
โอ้ ที่แรกแม่เตียนอนทั้งนี้ติ
เออ
อืม
เอาบัดนี้แม่ก็เลยใหญ่ลงมานอนนี่
เอิ้นแม่บีขึ้นไปแม่บีก็ขึ้นมาเบียกว่าสิก็นอนหันหลานตื่น
เออ
ขอยตบดากมันบ่นอน
นอนแบบบ่ปากเลยเด้แต่ว่าเดี๋ยวบ่ขอยอยู่เนี่ยนอนบ่ปาก บ่บ่คอยลุกขึ้นซ้ำเหมือนที่มันเสือขาวเขาก็เลยคิดอยู่ว่ามันผู้ใดนอนกันแน่เนาะ
ข่อยข่อยเรียกว่าเอาไม่ใช่ก็มานอนอย่างนี้มันกูนอน
ตอนนี้น้องพลอยไม่มีไข้แล้วน้องเพชรก็ไม่มีไข้แล้วแต่ยังมี
ผู้เจ้าผู้เจ้าอยากฮู้บ่ ผู้เจ้าอยากฮู้บ่ว่าสาเหตุเป็นหยังคือได้มานอนพี่มุข่อยให้นอนพุ่นเด้มุข่อยไม่ได้แจนนอนโซฟาพุ่นเด้
หมุก
เพราะยังได้ก็มานอนพี่ กาว่าให้ให้ไปนอนพุ่น มานี่ให้นอนอย่างดีแม่จะได้ลงมานอนพี่ก็เลยถามว่าเป็นหยังคือมานอน
อืม
ฝันมานะ ฝันเห็นผู้เฒ่า บอกว่า
ฝันเห็นคนเฒ่ามาปลุก
วางอะไรก่อน
เอามันนี้ก็นอนตื่นสวยแท้พะนะ
อืม
จะเดินจะลุกถือหอบผมลงมาหา
<laughs> ยานพี่ ยานพี่หลอกลูกขึ้นยางแล้วมาหาหมูเลย
ยางก็ว่ามีแหละมานอนมองนี่บ้างพอดีน้องเพชรกับน้องพลอยกับนอนเรียงกันอยู่ข้างยายเนาะ ยายก็ได้นอนนี่ บัดน้องเพชรมันตื่นกับเงยหาเบิ่งคนหาเบิ่งยายบีนะบ่เห็นเห็นแต่หน้ายา เราขวมายายาตบด่าก็กับบ่นอนก็ยายบียายบีสิมานอนพุ่นกดลงมานอนหัน ก็เลยลงมาเอาผ้า เช็ดตัวปูนอนหัน
มันแย่กัน มันแย่กันอยู่ข้าง
เขา หันไปเบิ่งหมองเขานอนดูนั่นน้อยๆแคบๆนะ
ๆหันไปเบิ่งดูมา
มองคนนอน สามคน
สามคนนอนแล้วก็เอา
สามคนนอนแย่กันเลย
อันนี้
อันนี้คือที่นอนสามคน เอ้า ไม่ยังนั่นแม่นั่น
ไปไหนยายกินข้าวอยู่ไหมลูก
ไป ยายกินข้าวอยู่ลูก
เอายายบีจุงไปยุงยายบีจุงไปนอนยายกินข้าวอยู่
ยายกินข้าว
เป็นหยังมันบ่ได้มันบ่ได้ซีนน้ำมูติลูกว่างั้นนี่
อุ้ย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 
เจ้าคือเอามาไก่กันคักเนี่ย
เอา
<laughs> ว่างขวดนมบัดยังไงกัน
ไม่เป็นไรหรอก